ฮีโร่ของคนจนหรือจอมโจรเลือดเย็น ชายผู้ใส่เกราะเหล็กต่อสู้กับทางการจนกลายเป็นตำนานของออสเตรเลีย Ned Kelly ปี 1854 เอ็ดเวิร์ด Ned Kelly เกิดในครอบครัวอพยพชาวไอริชที่เวบเบอริตอนเหนือของ
Melbourne.
รัฐวิกตอเรีย มีฐานะยากจนและมักมีปัญหากับกฎหมาย พ่อของเขาเสียชีวิตเมื่อเน็ตอายุเพียง 12 ปี ทำให้เขาต้องช่วยดูแลครอบครัวตั้งแต่อายุอย่างน้อย ปี 1869 เน็ตในช่วงวัยรุ่นเริ่มมีประวัติกับตำรวจจากข้อหาลักขโมยม้าและปะทะกับเจ้าหน้าที่ แต่หลายครั้งเขาอ้างว่าตำรวจกลั่นแกล้งเพราะความขัดแย้งระหว่างชนชั้นแรงงานเชื้อสายไอริชกับผู้มีอำนาจ ปี 1878 จุดเปลี่ยนมาถึงเมื่อเน็ตและครอบครัวถูกตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านอย่างรุนแรง มีเหตุปะทะชุลมุนตำรวจอ้างถูกเน็ตยิงข้อมือ เน็ตถูกออกหมายจับเขาหนีเข้าป่าและรวมตัวกับแดนน้องชาย รวมถึงเพื่อนอีก2คน โจเบิร์นกับสตีฟฮาร์ตกลายเป็นแก๊งเคลลี่ ส่วนแม่ของเน็ตถูกจำคุก ตุลาปี 1878 เหตุ StringybarkCreek แก๊งเคลลี่ปะทะตำรวจกลางป่า ตำรวจเสียชีวิต 3 นาย ผลักแก๊งเคลลี่ให้เป็น outlaw อาชญากรร้ายแรงเต็มตัว ตั้งรางวัลนำจับสูงลิ่ว ปี 1878 ถึงปี 1879 แก๊งเคลลี่ปล้นธนาคารที่ยูโรอาและ
Jerilderie.
เขาแบ่งเงินและอาหารให้กับชาวบ้านบางส่วน ทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ในสายตาผู้ยากไร้ ภาพลักษณ์โรบินฮูดแดนใต้เริ่มก่อตัว ทว่าในสายตาภาครัฐเขาคืออาชญากรตัวอันตราย มิถุนาปี 1880 เน็ตได้ยินว่าตำรวจมาเต็มตู้รถไฟเพื่อจับกุมเขา เขาวางแผนรื้อรางรถไฟแต่มีสายไปโบกสัญญาณหยุดรถไฟตำรวจได้ทัน เน็ตจับชาวเมืองเกลนโรเป็นตัวประกันในโรงแรม เขาสวมชุดเกราะเหล็กทำเองหนักกว่า 40 กิโลกรัมปะทะกับตำรวจที่ปิดล้อมอย่างดุเดือดยาวนานข้ามคืน เน็ตยืนเดี่ยวท่ามกลางควันปืน ก่อนถูกยิงที่ขาและถูกจับกุม ส่วนสมาชิกแก๊งอีก 3 คนเสียชีวิตในโรงแรมที่ถูกเผา 4 เดือนต่อมาเน็ตถูกนำขึ้นศาลและตัดสินประหารด้วยการแขวนคอที่โอลด์เมลเบิร์นเจลในวันที่ 11 พฤศจิกา ก่อนสิ้นใจเขากล่าวประโยคที่กลายเป็นตำนานเล่าขานว่า Such is life หรือนี่แหละคือชีวิต ปลายทศวรรษ 1940 ชุดภาพวาด Ned Kelly โดยศิลปิน Sidneynolan ใช้รูปทรงเกราะเหลี่ยมสีดำท่ามกลางท้องฟ้าสดใส ถ่ายทอดความกล้าหาญบนความขัดแย้ง กลายเป็น iconic ทางวัฒนธรรมของออสเตรเลีย Ned Kelly เป็นทั้งสัญลักษณ์ของการต่อต้านอำนาจรัฐ และภาพจำของอาชญากรโรแมนติกในวัฒนธรรมออสเตรเลีย เรื่องราวของเขากับเกราะเหล็กอันเป็นสัญลักษณ์การขัดขืนอำนาจและความอยุติธรรมถูกเล่าซ้ำผ่านหนังสือ ภาพยนตร์ และผลงานศิลปะจนทุกวันนี้
I'm Ned Kelly on the run. I'm the one who waltzed Matilda. I am Australia.